คะเราจะมาเรื่องของค่าแรงอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นใหม่แต่รับรู้รับทราบกันไปแล้วนะคะ
ครับ
เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรง
อืม
สิบ เมืองท่องเที่ยวจะเริ่มมีผลนะคะ สิบสาม เมษายนนี้ก็คือเดือนนี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ผลสะท้อนที่ออกมานะคะ ก็มี feedback พอสมควรนะคะ บรรดาผู้ประกอบการก็ออกมาโอดครวญ
อืม
นะคะ ว่ามันจะส่งผลกระทบอย่างไร แต่ว่าการขึ้นค่าแรงรอบนี้ มันเป็นแค่ช็อตแรก ช็อตต่อไปนะคะ ทางกระทรวงแรงงานบอกแล้วอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าจะมีการปรับอีก
ครับ
แต่จะเป็นกลุ่มของโลจิสติกนะคะ
อา
เพราะฉะนั้นเราจะไปฟังมุมมองของผู้ประกอบการนะคะ ไปกันที่คุณธนิตโสรัตน์ค่ะ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย หรือพูดง่ายๆคืออีคอนไทย สวัสดีค่ะคุณธนิตคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอมรรัตน์คุณจตุพรครับ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยรัฐบาลเขาก็ทำตามสัญญานะ
ครับ
เรื่องของการขึ้นค่าแรง สี่ร้อย บาท ดีเดย์ สิบสาม เมษายน นำร่องใน สิบ จังหวัดท่องเที่ยวอาจจะไม่ได้ครบทุกจังหวัด ในบางจังหวัดจะเป็นเฉพาะโซนต่างๆนะคะแต่ถือว่ามีการดีเดย์แล้วนะคะ
อืม
มันก็มีเสียงสะท้อนมาเยอะในฐานะผู้ประกอบการมองอย่างไรคะ แก้ถูกจุดถูกทางไหมคะ
ก็ การ
อืม
อะไรการปรับค่าจ้างครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีธงอยู่
ครับ
มีธงอยู่
ใช่ไหม การเมืองชัดเจนเลยการเมืองเข้ามาแทรกแบบเปิดหน้าเลยแหละใช่ไหม
อา
ค่ะ
เพราะว่ามันก็ต้องท้าไปก่อนนะตอนขึ้นปรับขึ้นหนึ่งมกราเนี่ยที่ขึ้นไปสองบาทถึงสิบหกบาทเนี่ยมันก็เป็นการคุยกันมาตั้งแต่ปลายปีเดือนธันวาคมปีที่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็ออกมาตามสูตรไง
อืม
คือเขาอยากได้สี่ร้อยอยู่แล้วเพราะว่ามันเป้าก็คือหกร้อยอีก
อืม
ค่ะ
สองปีสามปีข้างหน้าเนี่ยท่านมันจะต้องได้สี่ร้อยก่อนไง
ครับ
ใช่ไหมแล้วต่อไปก็ปีละร้อยปีละร้อยก็หกร้อยไปดีใช่ไหม
อืม
อืม
ค่ะ
นี่ประเด็นคือการขึ้นค่าจ้างเนี่ยตั้งแต่ปีสองห้าหกศูนย์เนี่ยมันมีสูตร
ครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่การต่อรองกันแบบลอยๆใช่ไหมมันมีสูตรก็ต้องมีการคำนวณเอาค่านะ
อืม
labor contribute การอัตราสมทบของแรงงานนะครับ
ค่ะ
อืม
มีผลิตภาพแรงงานมีอัตราเงินเฟ้อตัวแปรเชิงคุณภาพอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นเป็นตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์คณิตศาสตร์พอใส่พอใส่หยอดเงินไอ้ไอ้ข้อมูลต่างๆของหน่วยงานรัฐเข้าไปเนี่ยมันก็เลยออกมาคราวที่แล้วจำได้ไหมก็
อืม มันเป็นสูตรที่คิดอืม
ครับ
ที่ขึ้นกรุงเทพสามร้อยหกสิบสามบาทอะไรอย่าง
อืม
ค่ะ
เงี้ยนะ
อืม
นะเฉลี่ยก็สองบาทถึงสิบหกบาทเนี่ย
ถึงสิบหกบาทสูงสุดอืม
ออกมาทางเออการเมืองเขาก็ไม่ค่อย happy
ครับ
ใช่ แต่ปรับอะไรไม่ได้ไง
ขึ้นน้อย
เขาก็ยัง
ตอนนั้นมันคุยกันมาจนจบยกไปแล้วไง เดี๋ยวถ้าเกิดเลื่อนมันจะไม่ทันหนึ่งมกราไง
ใช่ใช่ใช่ ก็เป็นที่มาว่าก็เลยบอกอย่างนี้ไอ้สูตรมันตัวต้นเหตุใช่ไหมก็บอกให้ไปปรับสูตรซะอ่าไปภาคีเขาก็ลอมชอมก็ก็ไปตั้งสูตรเอ้ก็ไปตั้งอนุกรรมการสูตรก็มีนักวิชาการอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาทำสูตร
รอบนั้นอืม ค่ะ
ครับ
มันสูตรออกมาแล้วเนี่ยก็เข้ามาพิจารณาในเดือน ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นกุมภาพันธ์นะ
ค่ะ
อืม
ช่วงกุมภามีนา
การประชุมเดือนกุมภาพันธ์มันก็ออกมาใกล้เคียงกันมันก็เหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายๆเพียงแต่ว่ามาตกลงเรื่องเงินเฟ้อเดิมใช้ค่าเฉลี่ยห้าปี
อืม ครับ
จะมาใช้กันเฉลี่ยหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็เหมือนเดิมพอมันเหมือนเดิมเนี่ยการประชุมคราวเดือนกุมภาจึงเป็นที่มาทางออกก็คือว่าเอ๊ะอย่างนี้ไปนำร่องพวกท่องเที่ยวดีไหม
อา
ค่ะ
อ่าท่องเที่ยวง่ายหน่อยเพราะว่าพวกเนี้ยเขารายได้ดีคือคืออย่างนี้ฮะรายได้ของภาคเศรษฐกิจเนี่ยรายได้สูงสุดเนี่ยคือภาคบริการ
ค่ะท่องเที่ยว
ครับ
นะ
บริการอืม
เรามาก็เป็นภาคการผลิตและก็เกษตรที่ต่ำสุดเลย
ค่ะ อืม
อืม
ในภาคบริการที่โด่งสุดคือภาคท่องเที่ยวพวก
ค่ะ
ครับ
โรงแรมเห็นไหม
ครับ
อืม
โรงแรมเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีรายได้ เอาว่าสูงสุดของประเทศก็แล้วกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับภาคท่องเที่ยวเนี่ยคราวนี้ก็เลยมันก็เกิดมีเรื่องของสิบจังหวัดเข้ามาไง
ค่ะ
อืม
นะครับ
คุณธนิตแล้วมันตอบโจทย์ตรงไหมอ่ะ
และการประชุมครั้ง
มันก็มี feedback เหมือนกันแม้ว่ารัฐบาลจะวางกรอบว่าต้องเป็นสี่ดาวนะ
เออ
ไม่ได้ให้ขึ้นทั้งหมดของภาคท่องเที่ยวทั้งหมดแล้วก็
อ่าอันนี้ก็เป็นการตกลงกันไง
อืม
เดิมมันมีมันมีร้านอาหารด้วยนะ
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็ตัดออกไปไง
อ่าก็ต้องมาถึงโรงแรม
อืม
ไอ้โรงแรมมันก็บอกโรงแรมจิ้งหรีดก็มี
อืม
รีสอร์ทเล็กๆก็มีของชาวบ้านเขาก็มีก็เลยมาที่มาของสี่ดาว up ก็คือห้าดาวนั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
พอถึงห้าดาวมันก็บอกไอ้แล้วดาวมันวัดกันยังไงแล้วไปเมืองจีนมันมีเจ็ดดาวด้วย
อา
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลยบอกว่างั้นก็มีลูกจ้างห้าสิบคน
อืม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะที่กำหนดกรอบ
อ่าไอ้ลูกจ้างห้าสิบคนนี้มันไม่โรงแรมใหญ่นะ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามันก็เลยมาเป็นที่มาของสี่ร้อยแล้วก็โฟกัสไปในแต่ละพื้นที่ก็ก็ไม่เท่ากันอีก ใช่ไหม
อา
ก็พื้นที่ก็กทมก็มีแค่อะไรปทุมวัน
สอง เขต ครับ
อ่าวัฒนา
ครับ
อืม
นะทางใต้ก็พังงาอะไรพวกนี้เนี่ยนะ
ครับ
นะครับหาดใหญ่สงขลาก็หาดใหญ่อะไรอย่างนี้เนี่ยก็
ค่ะ
อืม
โฟกัสไปไม่ได้ทั้งจังหวัด
ค่ะ มันตรง
ก็เป็นบางพื้นที่ คราวนี้คำถามก็คือว่าไอ้บางพื้นที่พวกนี้เนี่ยพอให้สี่ร้อยเนี่ยค่าจ้างเดิมก็แพงอยู่แล้ว
อ๋อ
อืม
ใช่ไหมอย่างหาดใหญ่เนี่ยผมมีสาขาเนี่ยค่าจ้างแพงกว่ากรุงเทพอีก
ก็ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าเกิดค่าจ้างมันสูงกว่าแต่บางโซน
มันเกินสี่ร้อย
อ่า
เนี่ยเขา
อยู่แล้ว
ไม่มีปัญหาเพราะว่าอะไรอ่ะ
รู้สึกว่า มันมีปัญหา
คนไม่มาก
ค่ะ
ก็มีการคำนวณว่าคนที่ที่จะได้อานิสงส์งานนี้นะ
อืมๆ
แรงงานไทยนะประมาณสองหมื่นคน
เท่านั้นเองเหรอคะทั้งหมด
อืม
ใช่ใช่ทั้งมันทั้งหมดเนี่ยนะประมาณสองหมื่นคน
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันก็คนกระทบไม่มาก
อา ครับ
แล้วก็ค่าจ้างเขาก็จ่ายกัน average เนี่ย ก็สี่ร้อยหกสิบห้าบาท
เกินอยู่แล้ว
ถึงห้าร้อยเออมันมันเกินอยู่แล้ว
อื
อืม
นะแต่ว่ามันก็ไปกดดันไอ้พวกจังหวัดข้างๆหรือในเขตที่มันข้างๆกันนะคน
ม ๆๆ
ค่ะ
ไหลกันอันนี้มันก็เป็นเรื่องของ แข่งขันแหละคุณอยากได้คนดีคุณ
ก็ต้อง
โดยภาพรวม มันก็มันไม่เข้าไปในภาคการผลิตไงหรือบริการราคาขนาดเนี้ย ใช่ไหมมาอยู่ในภาคท่องเที่ยวและโฟกัสพื้นที่
อืม ๆ
นั้นมันก็กระทบไม่มาก อันนี้สงที่พวกแรงงานต่างด้าวก็ไม่มีการตรวจสอบกันนะยังไม่รู้ว่าต่างด้าวเท่าไหร่แต่ว่าโรงแรมระดับเนี้ยมันก็ต่างด้าวไม่เยอะนะ
ค่ะ
ครับ ครับ
นะครับต่างด้าวไม่เยอะ
ค่ะ คุณธนิต ตรงนี้ถือว่าแก้ตรงจุดใช่ไหมมันทำได้ใช่ไหมคะ แต่ว่า step ต่อไปเขาจะไปมองภาคโลจิสติกแล้วอะ
มัน มันมัน
มันจะมีผลกระทบไหม
ตอบอย่างนั้นคงไม่ถูกอะตรงจุดก็คืออย่างน้อยมันก็ลอมชอมกันแหละ
อ
การเมืองเขาก็
อ๋อ
า
ได้ไปอ่ะสี่ร้อยก็สี่ร้อยไง
การเมืองก็ได้ด้วย การเมืองก็ได้บอกว่าได้ขึ้นแล้ว
คือ
อ่าแต่
สี่ร้อย
ทำให้เห็นว่าทำแล้ว
ว่ามันจะเกิดบรรทัดฐานต่อไปนี้ค่าจ้างมันไม่ได้ขึ้น มันไม่จำเป็นต้องขึ้นครั้งเดียว
อ่าใช่
อาๆๆ
อ่าแต่เพราะว่าเปิดแล้วนะอาจจะมีรอบสามนะอ่าใช่ไหมปีนี้อาจจะมีรอบสามนะ
ครับ
เขาบอกอีกสองสามเดือนข้างหน้าคุณธนิตเขาจะไปปรับในกลุ่ม
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
โลจิสติกส์
ผู้ประกอบการโลจิสติกเนี่ยจะเกิดแรงกระเพื่อมเยอะไหมเนี่ยถ้าไปขึ้นค่าแรงในกลุ่มโลจิสติกเนี่ย
ตอนนี้โลจิสติกคุณบอกมันมีเยอะมากคำว่าโลจิสติกมันเหมือนกับท่องเที่ยวไงเดิมทีท่องเที่ยวมันมีที่พักโรงแรมไกด์ทัวร์อะไรสารพัดเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ
โลจิสติกก็เหมือนกันคุณต้องมีรถบรรทุกอะรถเล็กรถใหญ่
ก็นี่แหละเขาเป็นห่วงรถบรรทุกอืม
รถโดยสารเออใช่ไหมแรงงานแบกของแรงงาน ในใน warehouse อะไรพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
นะและในบริษัทต่างๆก็มีแผนกโลจิสติกของตัวเอง
อืม
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าอันนี้มันก็จะไปอีกแบบหนึ่งละมันกว้างไปละ
อา
คำว่าโลจิสติกนี่กว้างมาก
อืม
ครับ
นะแต่โดยทั่วไปนะครับโลจิสติกนี่ค่าจ้างเขาแพงอยู่แล้วนะ
มัน
อ๋
ผมคิดว่า
อ๋อค่าจ้างแพงอยู่
อ
นอกเหนือจากภาคบริ
แล้วอืม
ภาคท่องเที่ยวแล้วเนี่ยในภาคบริการคือโลจิสติก
ค่ะ
แพงมาก
อืม ๆ
อืม
ทั้งทั้งแรงงานที่เกี่ยวกับดูแลเรื่องต่างประเทศนำเข้าส่งออกโอ้อันนี้ นะเด็กปริญญาตรีเข้ามาก็แตะสองหมื่นแล้วฮะ
ก็เกินสี่ร้อย
อืม
อยู่แล้ว
ใช่แล้วก็แรงงานแบกของเนี่ยบรรจุตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะก็ต้องมีความรู้นะต้องอ่านภาษาอังกฤษเป็นนะเพราะของมันมีภาษาอังกฤษใช่ไหม
อืม
นะ
อืม
บางอย่างเนี่ยมันตั้งหัวกลับก็ไม่ได้นะหรือคนส่งของตามห้างอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแต่งกายเรียบร้อยรู้จักระเบียบเขาเห็นไหมฮะส่งของตามโรงงานเขาก็มีระเบียบเขามีความปลอดภัย
ครับ
ไอ เอส โอ อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นพวกนี้ถึงจะแบกของก็จริงแต่เขามี skill นะ
ค่ะ
อืม ๆ
จอดก่อนนะ
คุณธนิต
เขามี skill นะ
ค่ะ
อ่าเขามีทักษะ นะครับ
ค่ะ คุณธนิตกำลังจะบอกว่าในส่วนของ step ต่อไปที่กระทรวงแรงงานจะปรับค่าแรงในส่วนของกลุ่มโลจิสติกก็ไม่ได้น่าจะเกิดแรงกระเพื่อมเยอะเพราะกำลังจะบอกว่าในส่วนของผู้
แต่มันกลุ่มมันมันมันมาก
ผู้ประกอบการโลจิสติกค่าแรงก็สูงอยู่แล้ว
คือเขาเขาโลจิสติกเนี่ยมันมันมันกว้างมาก
อืม
ครับ
มันมีทั้งรถบรรทุกรถเล็กรถใหญ่อย่างที่บอกเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมเอ่อรถรถไฟฟ้ารถมันอะไรนั้นเครื่องบิน
อืม
อย่างที่ผมบอกมี
ค่ะ
warehouse กระจายสินค้าอู้มันเยอะไงเวลาคุณพูดเนี่ยคุณต้องพูดให้ชัด
ค่ะ
อืม
ก็ต้องไปรอให้เขา scope อีกทีนึงใช่ไหมคะว่ากลุ่ม
ต้องพูดให้ชัดมันเหมือน
ตรงไหนบ้าง
ไหนอย่างไรคล้ายๆกับท่องเที่ยวเนี่ยแหละที่ไปกำหนดห้าเอ่อสี่ดาวขึ้นไปในภาคโลจิสติกเขาอาจจะกำหนดอยู่ในกลุ่มที่มันค่าแรงสูงอยู่แล้ว
มัน โลจิสติกมันไม่มีมันไม่มีดาวไง
อืม
มันไม่มีดาว
ไม่มีดาว
ไม่มีดาว
นะ
ก็ต้องกำหนดประเภทไหมครับ?
แต่ว่าโดยทั่วไปโลจิสติกค่าจ้างเขาแพงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
เออ
คุณจะขึ้นเขาอะไรระดับนี้เนี่ยมันก็ไม่ไม่อาจจะไม่
เกิดแรงกระเพื่อมเยอะ
แต่คนมันจะกินกว้างกว่านะเพราะคนเขาเยอะนะล้านกว่าคนนะ
อืม
อืม
อ่ะ
รถบรรทุกอย่างเดียวเนี่ยมันก็คนขับรถบรรทุกเนี่ยรถบรรทุกเจ็ดแสนกว่าคนเนี่ยคนขับรถก็ร่วมล้านละใ
ค่ะ
ครับ
อืม
ช่ไหมฮะเห็นไหมเอออันนี้อาจมันก็แล้วก็ไอ้ตรงนี้แหละมีต่างด้าวเยอะ
ครับ
อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องไปรอดูตอนเขาเคาะมาอีกทีหนึ่งว่าเขาจะสโคปอะไรแบบไหนเหมือนกับตอนปรับค่าแรงในส่วนของสิบท่องเที่ยว
อ่าอันนี้มันจะมัน ใช่ ใช่แต่ก็สมสมประโยชน์แหละครับก็คือการเมืองเขาก็ได้สี่ร้อยก็อ้าวเห็นไหมบอกว่าขึ้นสี่ร้อยก็ได้ไหมล่ะ
อ่าทำตามสัญญา
อา
อืม อ่ะพอจะเห็นภาพแล้วคุณธนิต
อ่าแล้วก็ผลกระทบมันก็ไม่มากครับครับครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณธนิตโสรัตน์กำลังจะบอกว่า
ครับ
อ๋อ มันก็เป็นการเมืองนั่นแหละในส่วนของค่าแรง
ชัดเจน
สิบ จังหวัดก็เห็นภาพว่ามันเป็นจังหวัดที่มันค่าแรงมันสูงอยู่แล้ว
คือจะบอกว่าฉันทำแล้วนะ
เออโลจิสติกก็เหมือนกัน มันก็จะอยู่ในกลุ่มที่เขาก็ต้อง
ครับ
select ว่าเป็นกลุ่มที่มันมีค่าแรงที่อยู่ในระดับที่สูง เพราะฉะนั้นเวลาประกาศปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เกิดแรงกระเพื่อมเยอะเหมือนกับหลายคนที่เขากังวล
มันเกินสี่ร้อย อยู่แล้ว ครับ
นะคะ